สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยครับผมอยู่กับ มากับเฮียเปียวเหมือนเดิมครับวันนี้ คลิปนี้ครับ ยังอยู่ที่ขอนแก่นครับ มาเยือนที่บ้านของเสี่ยเล็กครับวันนี้ เสี่ยเล็กบอกว่า จะขายรถครับผมก็เลยบอกให้ซุปเปอร์ยาว มา ดูหน่อยครับผม ว่ามันเป็นตะขายบ่ว่าท่านมัน เป็นตะ มีผู้ซื้อบ่ว่าท่าน คันนี้เหรอครับที่ว่าจะขาย ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับเนี่ยพรบริการโอ้ นี่เป็นเครื่องเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวถามเสียเล็กดูก่อน
ป่าไหม
โอ้งามเลยวะ รอครับรอเดก้า
เรียกว่าบ่หอนตะกอยกันรุ่น
หอนเบาๆ พอขันนี้เมื่อกี้มันหอนแห้งกว่านี้
รุ่นนี้เป็นเครื่องยังกว่า
ของแค่เค
เอฟเค
6HK ป่ะเครื่องตัวเนี่ย
แม่นครับ
บ้า สุดยอดเถอะวะ ปาด วาง 6HK
อยู่ร้านกำนันสุน
พวกนี้ก็205บ่
บัก24เห็นมั้ยเนี่ย
นั่นเหลียง
24
มันเป็นมากกับหัวมันเล่นมั้ยนี่
แม่นครับตัวนี้เลย
เครื่องมันน่ะ
เครื่อง
เครื่องนี่เขามาวาง
หัวนั่งแท่นนั่งม่างสิเลย
โอ้เต
ผมไปเบิ้งผมว่า มันเป็นตาเอาก็195ราคาซ้ำกันกับ195
เออ
ก็เลยเอา
เป็น ข้อมันเร็วเนาะ
แม่นครับ เบิ้งว่าเงือกไปเบิ้ง
6HK ข้อมันเร็วเอาเงือกหัวมึงด้วย ไม่ใช่คันนี้นะครับที่จะขายนะครับแต่ว่า ผม
รถว่าได้ล่างดอกใส่งานชุด
มารีวิวให้ชมกันครับผม ปาดโถ พี่น้องใส่มาหลายปีไปเสียเล็กนี่
โอ้ย
ตอนนี้
บ่ทันได้พอปีครับ
โอ้ท่านพ่อปี
ครับ แล้วมันยังใส่งานหัก สมบุกสมบัติ
ครับ
สู้มือออกงานสู้มือแบกงานเมานี่หูรับทับแตก แต่ว่ามันยังหลวมออกมา
6HK 4
ราคาเกินมันมีควรเลย แล้วก็ว่ากันมันหลวมกับเปิดนี่เบิ่ง แต่บ่ควรกัน บ่มีน้ำมันมันออกครับ สบาย แหง
มันมีหรอ
ก็เลยเอาเลย
ครับ
อันนั้น6 HK
เครื่องเป็น 6HK ครับโอ้
สุดยอด โอ้ย
ผมนึกว่ารุ่นนี้จะไม่มี 6HK รุ่นนี้ยังมี 6HK ครับ น่าจะเป็นเครื่องตัวแรกที่ว่างในเดกาเนาะ
แม่นครับ
แม่นวะ ว่างในเดกาก่อนสีมาเป็นโรโบคอปแม่นปะ
แม่นครับ
เครื่องตัวนี้เนาะ
เพราะว่าอันอยู่ในหัวกับตีว่า240เลยพวกเลขเครื่องเลขอีหยังมันก็
ที่แรกผมว่ามันเครื่องตัวนี้มันสีว่างในโรโบคอปแล้วนะ
ผมก็ว่าแม่นเขายกหัวใหม่มาใส่บ่ผมก็เลยไปอ่านแม่นมาน้ำมันจังซี่เลย
มากับมันเลยบัดนี้
แม่นครับพวกอินเตอร์พวกหม้อน้ำอีหยังเดิมหมดเลย
เป็นยูโร2เนาะ 6HK แรงจัด
295กับ850,000
พี่น้องขั้นสิว่าสิขาย นี่ ขับไปเบิ่งดูเสีย ขับไปอยู่พื้นที่กว้างดู ขับออกไปพื้นที่กว้างแล้วก็ยกดำให้ดูหน่อยครับนี่ สวยไหมพี่น้องสวยไหมนี่ ราคาจะอยู่ตามหน้าปกครับ เดี๋ยวลงให้ดู สิงห์บุรีผลตัวนี้ ท่านโอนมาตัวนี้ ฟังเสียงเบิ่งครับพี่น้อง ฟังเสียงดู โอ้แรงจัดครับคันนี้240อ่ะ ติดแล้วครับ นี่เป็น195ครับเป็นเครื่อง นี่เป็นยาง9นะครับผม โอเคพ่อ ยกดำเลย เกียร์นี่เป็นเกียร์ HO ครับ
ว่าสิเฮ็ดสีแท็กซี่ว่าซั่น
อ๋อ โอ้ รถทำความสะอาดดีมากเลยล้างดีครับ อัดฉีดดีเลยป่ะ อัดฉีดดีวะเดีย ยกหัวมึงเนี่ย เดี๋ยวดูภายในก่อน เดี๋ยวเราดูภายในก่อนครับ โอ้งามดิพี่น้อง
ยกหัวนี่เบาดีขนาดไปตั้งไม้นะ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งภายในก่อน
เดี๋ยวเบิ่งภายในก่อน
กระจกไฟฟ้าฝั่งนั้นใส่ได้อยู่
หัวยกมาไม่เล่นมาเนี่ย
ครับใส่ได้เบิดไฟก็เปิดได้ปกติ้
โอ
แอร์ก็เย็น เปิดมันก็ได้
ไฟออก เปิดแอร์เด้เนี่ย
ครับดันขึ้นทั้ง
โอ้ เย็นครับพี่น้องเย็น แอร์เย็นครับ เพลงเพราะ ลม10 ปอนด์โอ้ แสดงว่าลมไม่รั่วครับเนี่ยเกจน้ำมันขึ้นนะครับเกจความร้อนขึ้น
รถจะมองเงาวันบนเลย
เกจวัดรอบเครื่องขึ้นนะครับ แต่ว่าเกจวัดอันนี้นี่ ไม่รู้ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นนะ เกจวัดไม่
มาล่างอัดฉีดออกมา
หัวสวยครับผมสวยสวย
ล่างอัดฉีด
โอ้ราคาน่าเล้าใจแน่นี่
จังตุ้ม มันดีหมด
พี่น้อง ราคานี่สวยนะครับราคาสวย
บอกเรียงเนี่ย เยี่ยมมาใส่
สวยดินี่พี่น้องราคานี่ สิงห์บุรี เอายกหัวขึ้นเบิ้งนะ ยกเลยป่ะเนี่ย เครื่องนี้ก็เป็นเครื่อง HO 7D ครับผม HO 7D 195แต่ถามว่าเป็นเครื่องของรถไหม เป็นเครื่องที่วางนะครับผม เครื่องวาง นี่ดูซุ้ม ไอ้พัดลมโมแมนของมันจีเนี่ย ฮะ
ครับ
พัดลมโมแมนของมันป่ะ
มันน่าจะเป็นแปลงใส่หม้อน้ำไงเพราะว่าหม้อน้ำมันบักใหญ่เลย
โอ้แต่ว่าพัด
ความร้อนนี่บล็อกขึ้น พ่ออัน เลยเกียร์นั่นขึ้นมาจักหน่อย
ทั้งที่อุ้มลมมันบดีเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
มันน่าจะเขาน่าจะแปลงมา
แต่ว่าอุ้มลมตัวนี้เฮ็ดไม่ได้ครับพี่น้อง สร้างไม่ได้ สร้างมันกระชับกว่านี้ได้ครับ สร้างเฮ็ดเขาเฮ็ดได้ง่ายอยู่ เปิดนั่นมึงดู เดี๋ยว เปิด ฝามึงดู โอ้ แน่นอนแน่นอนไม่มีครับไม่มีไอ เคยฟิตได้เทียวปะเครื่อง
ฮะ
เคยฟิตได้เทียวปะ
เฮ็ดมาแล้วครับ
ฟิตมาแล้วมันปะ
ติดมาแล้ว
ฟิตแตะลูกกันปะฟิตแตะลูกก็แหวนแต่ว่าบ่ได้เกียร์ขอบ่ได้เกียร์หยัง
แม่นครับ บ่ได้เฮ็ดหยัง
แน่นอนครับแน่นอน
มันนั่น เจ้าของเก่าเขาเฮ็ดอันนี้ขาดแหวนมันเลยสึก
โอเค
เลยเปลี่ยนแหวนออก
สวยนะพี่น้องเนี่ย195 ครับ
แล้วก็สตาร์ทรถมาแต่ที่บุรี ถึงพอเนี่ย
HO7D HO7D ครับ
มันเข้าหลังประเทศไทยเลย
งามครับงาม
ว่ามันเป็น
ราคานี้สวยเลยครับ เครื่องสวยครับ
ไอ้นี่มันจะเป็นพักที่
หัวก็สวยครับผม
มันเล่นฝังใส่ไหม
หัววางใหม่นะครับ เครื่องวางใหม่ แต่ว่าหัวลงเล่มเรียบร้อยครับ เครื่องลงเล่มเรียบร้อย หัวกับเครื่องลงเล่มเรียบร้อยแล้วมั้ยเนี่ย
ยังครับ
ทุกอย่างแล้ว
คือเปลี่ยนครับ บ่มีอันที่อยากเอามาแต่งเติมใหม่คือแบบนี้เลยอยู่ในเหรียญมันเลย
อยู่ในเหลี่ยมแล้วแบบนี้เลย
เนี่ย
ที่มันเป็นเสื่อมไทย
แต่ถ้า โคตรไหนเขาสาดสีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เกียร์ออกมองได้นะ แต่ว่าเราไม่มีมองกันสาด
ได้ไปสภาพนี้เลยนะครับผม ไข่หำนี่เป็นไข่หำใหญ่เล่นมาเนี่ย
ใหญ่ครับของเที่ของ10 ล้อ
หำใหญ่เลยครับ
เขาว่าวะ
หำใหญ่มากเลย หำใหญ่ครับหำใหญ่ ไม่ใช่หำน้อยนะ นี่พี่น้องเบิ้ง
ไปเรียกหัวมาใหม่
หำเป็นหำใหญ่นะครับ
หัวมาใหม่ เนี่ยครับกำลัง ลงเลยปะ
ยางใส่ยางเบอร์ใดเนี่ย
อันนี้ได้825ครับ
อ๋อ
มันมาน้ำรถ
ยาง9825วะ โอ้ยางอันขอบ20แต่ว่า825อ๋อ
20
เป็นขอบ20ครับแต่ว่าเป็นเบอร์825นะครับยาง สามารถเปลี่ยนเป็นยางใส่ยาง9ยางพันร้อยได้ครับ ยางพันยาง9ยางพันได้
ครับมาแต่ มันเปลี่ยน
สวยงามครับ
แอร์นี่เขาจะมาหนาว
สวยงามสวยงาม เอาดำลงเอาดำลงมาเนี่ยดำ6 ตัน
เขาเปลี่ยนคอมแอร์ไหมเขาเฮ็ดอันระบบแอร์ไหมมันเลยหนาว
โอ้ กองอากาศ กองใหญ่
กล้องใหญ่ไข่โต
ใครทำกับไง
ครับ
เป็นแต่ เอาไปเป็นพอพันธุ์ได้
โอ้ ยได้จังหวะดียังไงของใหญ่หวาน
<laughs> หำใหญ่เป็นพอพันธุ์ได้ นี่หำใหญ่ป่ะเนี่ย
ใหญ่อยู่ครับ
ใหญ่อยู่ <laughs> บ่ใหญ่แต่หำเด้อเด้
ไม่เอาไม่เอาพูดออกสื่อไม่ดีไม่ดี เผื่อเด็กเด็กและเยาวชนเขาดูมันจะเป็นแนวทางที่ดี
โอเคครับสภาพสวยครับผม ผ่านเลยครับ
ผมเป็นรถอินบอยนะ
ดำจักเม็ดนี่ กระบะมัน
กระบะดำยาว3
3 เมตรตัวใด
เมตร 60กว้าง2 เมตร 20
อ๋อ
แบกงานเมากัน น่าดูคือกัน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งทรงมันบ่อันใหญ่เด้แต่ว่าอันดำดินออกแล้ว ยาวใหญ่
36 3 เมตร 60กว้าง2 เมตร 20
ช่วงล้อ3 เมตร 30
ช่วงล้อมันน่ะ
ครับ
ดุมเผาหน้าดุมเผาหลัง
เขาซอยกำลังพอดี
เท่าไรกว่า3 เมตรเท่าไรกว่า
3 เมตร 30
3 เมตร 30อ๋อ โอเคครับ เอาถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาครับที่ดัมซิงซุปเปอร์ยาว 093 321 8075 ครับ โทรมาได้เลย จะพามาดูครับ จังหวัดขอนแก่นครับเนี่ย ราคานี้ถือว่า พอฟังเลยครับถือว่าโอเคเลย ราคานี้ครับ ว่าสวยเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ